ในแต่ละวันเรามีกิจกรรมที่สนุกสนานและก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาดูเต่านะมาตามาต้านะครับ
ขบวน Exotic Troop ค่ะที่เราจะพาสัตว์แปลกสายพันธุ์หายากนะคะที่หน้าตาก็น่ารักแล้วก็หาชมได้ยากมากๆนะคะมาสร้างสีสัน
ถือว่า เป็นเต่าที่ลักษณะเป็น เหลี่ยมๆนะฮะดูหัวมันแปลกดีเหมือนกันนะครับ
ทั่วทั้งศูนย์การค้าแห่งนี้เลยใครอยากจะมา
นี่ที่หัวเขานะครับ นี่คือเต่าของมาตามาต้านะหาดูยากเหมือนกันนะครับ
ได้
ดูหน้าของเขานะไม่เหมือนกับฝั่งตัวแรกนะฮะนี่มาดูลักษณะเขา
ไม่ต้องกลัวเกิดอันตราย
ถือว่าแปลกเหมือนกันนะครับนี่นอนนิ่งอยู่เลยนะครับนี่ตัวนี้ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับ
วันที่สนุกสนาน แจ้งกำหนดการของ
นี่
ก่อนนะคะหรือว่าหลาย
หัวเขานะเป็นแบนๆไม่เหมือนกับฝั่งที่
กันอยู่นะคะว่ามีกิจกรรมอะไร
ไอชูบาต้าเมื่อกี้เนี่ย <laughs> นี่คือมาตามาต้านะครับก็เป็นเต่าที่แปลกเหมือนกันนะครับนี่นอนนิ่งอยู่
ค่ะอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของทางทีมงานใจดีนะคะที่เขาจะมาแข่งขันเจ้าตัว
นี่ มาตามาต้า ผมก็ถ่ายนอกกระจกนะครับมันมีดูหูมันดูหัวมันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ
มาจำหน่ายในราคาไม่แพงนะคะหรือว่าอยากจะได้ผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับสุนัขนะคะวิตามินต่างๆค่ะผลิตภัณฑ์ในการดูแลกำจัดเห็บหมัดของสัตว์เลี้ยงนะคะสายพันธุ์ต่างๆแชมพูนะคะสำหรับน้องหมาน้องแมวหรือวันนี้นะคะอยากจะมาเลือกซื้ออ
นี่ เขาต้องการความร้อนหรือเปล่านะครับ นี่
c เซสซอรี่ค่ะ
คนที่สนใจนะสามารถที่จะมาเที่ยวดูงานนี้ได้เลยนะครับที่สัตว์แปลกๆที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ในการ entertain
ก็นี่ผมก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับนี่คือเต่ามาตามาต้านะ
มากันครบถ้วน
นี่ถือว่าแปลกดีเหมือนกันนะ
เดินทางไปไกล
หัวของเขานะเป็นแบบแบนๆนะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมออกมาออกนอกมานะ ดูผิวของเขานะ
ทั่วประเทศนะคะเรียกว่า
ก็อย่าลืมครับกด subscribe ด้วยนะครับติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วย สำหรับ
บริการ
สัตว์แปลกๆหาดูยากนะครับในท้องตลาดนะฮะ
เลี้ยงด้วย
เราต้องเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวครับที่เราถึงจะมองเห็นนะครับ วันนี้ก็มีการรวบรวมคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงครับมา
เลี้ยงหรืออยากจะมาร่วมบริจาคนะคะให้กับสุนัขจรจัดค่ะทางขวามือนะคะเรามีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์รวมถึงตั้งกล่องรับบริจาคด้วยนะคะอีกหนึ่ง
อวดกันนะครับมาโชว์กันให้เพื่อนๆได้มองเห็นนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยแชร์ด้วยบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ